จานนี้จะเป็นพาสต้าสามสี ผัดเบคอนกรอบพริกทอด นะคะ ทีนี้เราก็จะนี่ก็ก็ของส่วนประกอบไม่เยอะ ก็จะมีตัว พาสต้ากระเทียม หอมใหญ่ เบคอน โหระพา เกลือพริกไทย น้ำมันมะกอกนิดนึง จานนี้ จริงๆแล้ว ขบไปได้เคล็ดวิชาการทำเบคอน ทอดให้ตรงติ้วมานะคะก็การเราก็จะ grill ในกระทะสเต็ก มันก็จะรีดน้ำมันของเบคอนออกทั้งหมด เราก็จะเริ่มต้นด้วยการผัด ลูกพาสต้าพาสต้าก่อนให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วพักไว้ grill เบคอนนะคะ ย่างเบคอน ให้ออกมาเป็นเส้นตรงๆอย่างนี้ เสร็จแล้วกระทะเราก็จะตั้งกระทะผัด กระเทียมหอมใหญ่นะคะ ให้หอม ใส่เส้นพาสต้าลงผัดต่อ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแค่นั้นเอง น้ำมันที่ใช้เราใช้น้ำมันมะกอก มันจะเข้ากับกลิ่นตัวนี้นะคะ เมื่อได้ที่แล้วใส่โหระพา เบคอนกรอบที่เราหักหักหักเป็นท่อนๆไว้ ก็ไม่รู้จะทอดตรงๆทำไม เอาเสร็จแล้วก็มาหัก อันนี้นะคะ แล้วก็พริกทอด มันจะได้รสเผ็ดอ่อนๆนะ เวลาปรุงเส้นพาสต้า ไม่ต้องให้เค็มจัด เพราะตัวเบคอนจะเค็มอยู่แล้ว นะคะ จิ้ม อืม ในได้เรื่อง texture ของความกรอบของเบคอน ความหอมของพริกทอด และโหระพา